เวลาที่เราอะไปติดออเดอร์ฝั่ง buy หรือฝั่ง sell ก็ตามแต่ ซึ่งตอนแรกอะเราคิดแบบว่ามันจะดี เรากดออกไปปุ๊บ แล้วกราฟมันดันเบรกไปทางใดทางหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้เรียกว่าเบรกหรอก แต่ในความคิดของพวกคุณ พวกคุณคิดว่าแย่แล้ว ตกใจ เหมือนจับใบดำใบแดงอะแล้วคุณได้ใบไม่ดีอะแล้วคุณตกใจ อาการตกใจตรงนี้คุณต้องหยุดตัวเองให้ได้ก่อน หยุดตัวเองให้ได้ก่อน เพราะการออกออเดอร์เพียงออเดอร์เดียวเนี่ยนะ มันทำได้สองอย่างเลย ออกออเดอร์ผิดชีวิตเปลี่ยนไปเลย ก็คือต้องไล่ออกออเดอร์นั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ logic mindset พัง แล้วก็มีความ bias ไปกับออเดอร์ฝั่งที่คุณได้ออกอยู่ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องกลับมา ความคิดแบบนี้ไม่เอา โยนทิ้งไปเลย โยนทิ้งไปเลยนะครับ อย่าพยายามหาข้อสนับสนุนของความผิดพลาดนั้น แต่หาว่าทำไมมันถึงผิดพลาด เพราะฉะนั้นกลับมาดูที่พอร์ต ออเดอร์เนี้ยเป็นออเดอร์ buy ที่เราบอกแต่แรกแล้วว่าใน time frame เอช โฟร์ แท่งนี้ยังไม่จบ ถ้าคุณ buy เท่ากับ follow buy แต่ตอนแรกเราก็ถามตัวเองว่า ทะเลาะกับตัวเองว่า เอ้า แล้วถ้ารู้ว่ามันจะขึ้นไป สองศูนย์สี่สี่ ทำไมไม่ buy ขึ้นไปล่ะ เราก็เลยไปเปิด time frame เอช วัน แล้วเราก็ buy สุดท้ายเราก็โดน follow buy แต่เราจะต้องไม่โดนแบบเดิมอีก เข้าใจยังครับ จากออเดอร์ที่หนึ่งไปออเดอร์ที่สอง แม้ว่ามันจะเป็นไปในทางที่เราต้องการให้มันเป็น หรือไม่เป็นไปในทางที่เราต้องการให้มันเป็น เราจะต้องไม่ผิดพลาดแบบเดิมอีก ในออเดอร์ที่สอง ก็คือไม่ใช่อยู่ดีๆ ตอนนี้เราผิดพลาดด้วยการ follow buy ที่ time frame เอช โฟร์ ราคาเราออกด้วย time frame เอช วัน เราก็จะตะบี้ตะบันออกที่ time frame เอช วัน เพราะว่ามันย่อตัวลงมาอันเนี้ยเรียกว่าย่อตัวลงมาเคลียร์คน follow buy ที่ time frame เอช วัน แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่ามันจะไม่ลงมาชนแนวรับ เพราะว่า เอช วัน ชนแนวรับก็บ่อยไปตรงนี้เพราะมัน sideway อยู่ เห็นยังครับว่ากราฟมันวิ่งเป็นสามเหลี่ยมตลอดเนี่ยมัน sideway อยู่ เพราะฉะนั้นด้วยเงื่อนไขเดียวกันที่เราโดนลากไม้แรกอย่าเอาไปออกไม้ที่สอง ถ้าเราโดนลากไม้ที่หนึ่งแล้ว เราเอาเงื่อนไขเดียวกันไปออกไม้ที่สองอีกเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้คุณเล่นด้วยอารมณ์ละ เพราะฉะนั้นไม้แรกเนี่ยจะโดนลากไกลแค่ไหนปล่อยมันลากไปเลย แล้วก็เป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตของคุณไปเลยว่า เนี่ยคุณออกออเดอร์ผิดวิธี เนี่ยคือความสำเร็จที่ทำซ้ำไม่ได้ เนี่ยมันเคยได้กำไรด้วยวิธีนี้แต่มันไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องโทษใครโทษตัวเอง แต่ว่า ไม่ต้อง ทำให้ตัวเองมีปัญหามากขึ้น เพราะฉะนั้นจุดออกออเดอร์ต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นจุดออกออเดอร์ที่หวังผลในการที่จะไปแก้ไขไม้ที่ไม่ดี เป็นจุดออกออเดอร์ที่หวังผลการย่อเด้งที่แรง เป็นจุดออกออเดอร์ที่เป็นไปตามเงื่อนไขครบทุกรูปแบบ แล้วถ้าโดนลากโดยที่มันอยู่ในเงื่อนไขครบทุกรูปแบบ ไม่ต้องเสียใจ เพราะนั่นเพิ่งเป็นออเดอร์ที่สองของคุณ เพราะฉะนั้นต้องหยุดอารมณ์ตัวเองตั้งแต่การออกออเดอร์ที่หนึ่ง ด้วยวิธีที่ผิด แล้วจะไปกดออกออเดอร์เพื่อที่ต้องการหวังจะสลับหรือหวังจะแก้ หยุดคิด ไม่ทำแล้ว เรียนมาถึง Intensive แล้ว ไม่ออกออเดอร์แบบเด็กน้อยแบบนั้นแล้ว เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการออกออเดอร์แบบนั้นเนี่ยเป็นการออกออเดอร์แบบทดลอง ทำให้ตัวเองลองออกตรงนั้น ลองออกตรงนี้ how to buy how to sell แบบง่ายๆ แบบที่ ไม่มีความรู้ลึกขนาดนี้ แต่วันนี้เนี่ยในเมื่อคุณมีความรู้ที่ลึกขนาดนี้แล้ว คุณจะไปออกออเดอร์ตามใจตัวเองไม่ได้แล้ว คุณจะใจร้อนไม่ได้ คุณจะใจร้อนกว่ากราฟไม่ได้ คุณต้องใจเย็นกว่ามัน แต่ในอีกทางหนึ่งคุณจะต้องคาดการณ์สิ่งที่มันสามารถจะเกิดขึ้นกับกราฟได้ โดยที่ไม่ตะบี้ตะบันว่ามันจะต้องขึ้นหรือมันจะต้องลง อย่างกราฟชุดนี้ เรา sell limit ไว้ข้างบน เรา buy limit ไว้ข้างล่าง แล้วเราคิดว่ามันจะเบรก เราเลยไปหาทางที่จะเอาไปออกมันให้ได้ สุดท้ายแล้วคุณไปเปิด time frame ที่เล็กลงอ่ะ ยังไงคุณก็ออกออเดอร์ได้ เพราะ time frame ที่เล็กลงเนี่ยต้านมันอยู่สูงขึ้นรับ ต้านมันอยู่ต่ำลงรับมันอยู่สูงขึ้นเสมอ คุณจะออกออเดอร์ด้วยเงื่อนไขของ time frame เล็กเนี่ยคุณออกได้ตลอดอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณดู time frame ใหญ่อยู่แล้วคุณตั้ง sell limit buy limit ไว้อย่างดีแล้วอ่ะ แล้วคุณไปใช้ time frame เล็กในการกดออกออเดอร์ มันก็ไม่แปลกที่คุณจะโดนลากหรือคุณจะพัง ถ้าคุณกำไรคุณก็โชคดี เพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ อย่าทำให้ logic mindset ของตัวเอง พัง โดยการออกออเดอร์แรกผิดปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยแบบ ลืมทุกอย่าง ลืมและรับต้านอยู่ไหนไส้อยู่ไหน ลืมหมดเลย อย่าลืม เพราะฉะนั้นออเดอร์แรกออเดอร์เดียวที่มันลากเราอยู่มันทำร้ายเราไม่ได้หรอก เราทำร้ายตัวเอง เราทำร้ายตัวเองเพราะเราอะมีอคติ ไม่ว่าจะเชิงบวกหรือเชิงลบก็ตามแต่กับออเดอร์ที่เราได้ออกอยู่ เรารู้สึกรังเกียจออเดอร์ buy ไม้นี้มากเลยเพราะมันทำให้เราขาดขาดทุนอยู่ แต่ถ้ามันทำให้เราบวกอยู่เราจะดีใจมากเลย แบบนี้ไม่ใช่เทรดเดอร์แล้ว gambler นักพนัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่เทรดแบบพนัน เราต้องเทรดแบบคนที่มีความรู้ มีประสบการณ์ แล้วผ่านร้อนผ่านหนาวกับตลาดมาอย่างยาวนาน คุณว่าเทรด สามพัน ไปหมื่นเนี่ย และยืนระยะมาหลาย ๆ เดือนได้เนี่ย มันฟลุกหรอ มันไม่ฟลุกหรอก แล้วคุณก็เห็นหลาย ๆ ไม้ที่ผมซัดแบบจัดเต็ม อย่างไม้ล่าสุดผมปล่อยทิ้งไว้เลยหนึ่งหลอตของเมื่อวันศุกร์ แล้ว ที พี หน้าไม้ไว้ แล้วตั้ง sell stop ด้วย เห็นไหม ไม่ได้ ไม่ได้จะปล่อยทิ้งตั้ง sell stop ไว้ที่แนวรับ แต่ว่าบวกไปอีก แปดสิบ จุด เพื่อที่จะไม่ต้องการให้มันติด สุดท้ายราคายกตัวขึ้นมาชน ที พี หนึ่งหลอดเก็บเข้าพอร์ตไป ไม่กำไรไม่ขาดทุน แต่ถ้าทิ้งลงมาก็ล็อกความขาดทุนเอาไว้ แต่ไม่ใช่ full hedging เพราะฉะนั้นทฤษฎีที่สอนไปทั้งหมดเนี่ย มัน relate กันทั้งหมด Trick shot ผมจะค่อยๆเอามาอ่านให้ฟัง เอามาพูดให้ฟัง แต่ว่ากำลังจะบอกว่า Logic Mindset สำคัญมาก เพราะว่าคนทุกคนต้องเคยออกออเดอร์ผิดพลาดแหละ ไม่ใช่คุณสามารถออกออเดอร์ได้ถูกต้องตลอดเวลา อย่างไม้เนี่ยคุณเห็นเลยผมบอกแล้วนะ ถ้ากด buy ตรงนี้คือ follow buy ที่ time frame เอช โฟร์ แล้วเรา buy เพราะอะไร เพราะ time frame เอช วัน แล้วเรา buy เพราะอะไร เพราะเรา sell limit ไว้ข้างบน เราไม่ buy ตรงนี้ เราไม่ sell ตรงนี้ ท้ายที่สุดเราก็ไปหาเรื่องออกจนได้ ด้วยความที่ไม่มีออเดอร์ และสุดท้ายเป็นไง ผมบอกว่าแท่งนี้นะ ยังนับเป็นต้านนับเป็นรับไม่ได้ จะนับเป็นต้านนับเป็นรับได้ต่อเมื่อแท่งนั้นจบๆไปแล้ว แต่แท่งนี้เราดันมาบอกว่านี่เป็นแนวรับ และนี่คือไส้ ไม่ได้ เพราะแท่งนี้มีสิทธิ์ที่จะทิ้งลงมา กลายเป็นแท่งสีแดงลงมาถึงตรงนี้ได้เลย เราจึงไปออก sell limit ไปที่ไส้นี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วไส้เนี้ยมันดันเป็นแนวรับของ time frame เอช วัน เห็นไหมฮะ เราเลยเลื่อนมาเป็นไส้ของ time frame เอช วัน ข้างล่าง ซึ่งไม่มีไส้ให้เห็นอยู่ใน time frame เอช โฟร์ ก็เป็นจุดที่ดีขึ้นไปอีก เห็นยัง เห็นไหมครับ ติดตามเสมอนะครับ อาจารย์แอคไลฟ์สด เจ็ด ชั่วโมง ผมก็ดูครับ ได้ความรู้แน่นปึก เยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีใครทำร้ายคุณหรอก นอกจากคุณทำร้ายตัวคุณเอง ออเดอร์ไม้เดียวไม่สามารถทำให้คุณแพ้ตลาดนี้ได้ ถ้าคุณออกออเดอร์ออเดอร์เดียว แล้วทำให้คุณแพ้ตลาดนี้ ไปปอยเปตดีกว่านะครับ ไม่ก็มาเก๊า ถ้าเกิดมีตังค์เยอะขนาดนั้น ไปเวกัสนะครับ ได้เที่ยวด้วยนะครับ เปลี่ยน time zone ไปเลยนะครับ คือตลาดเนี้ย มันอันตรายมากๆ อันตรายอยู่แล้ว คุณสนุกแน่นอนต่อให้คุณออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ คุณก็หัวใจเลือดสูบเฉียด เอ้ย สูบฉีดไป เลือดสูบฉีดเต้นแรงแบบปึ๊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 บอยู่แล้วนะครับ คือออกแบบสมมติคุณมีมีอยู่พันดอลลาร์คุณออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่คุณก็ตึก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 แล้ว เพราะฉะนั้นเรากำลังพูดกันถึงการควบคุมอารมณ์ วิธีการในการเล่น buy ไปแล้วไม่ต้อง buy อีก sell ไปแล้วไม่ต้อง sell อีก ถ้าไม่ได้มีเหตุผลหรือจุดออกออเดอร์ที่ชัดเจน อย่าทำความรู้มีเอาไปใช้ แต่ความรู้มันจะน้อยลงเสมอ สมมติคุณมีความรู้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนที่คุณเอาไปใช้จริง แต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สัก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ แล้วมันเหลือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังดีอยู่ ทำยังไงให้คุณสามารถเอาความรู้มาใช้ได้เต็มรูปแบบ ใช้ได้เต็มรูปแบบนี้ไม่ใช่แบบว่าคุณต้องคิดเป็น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 นาทีนะ คุณต้องใช้หลักวินาทีในการคิดและตัดสินใจ response กราฟอย่างรวดเร็ว ประมวลผล processing มันอย่างเร็ว แล้วก็ตอบกลับมันได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่ากราฟมันวิ่งเร็วมากนะครับ มันวิ่งเป็น millisecond ใน หนึ่ง วินาทีมันวิ่งทั้งหมด สี่ ครั้ง ทุกๆ สองร้อยห้าสิบ millisecond เพราะฉะนั้น bar action ที่มันขยับอยู่ มันมันเร็วมากนะครับ ถ้าคุณประมวลผลมันได้ทัน คุณก็จะ scalping ได้ดี แต่ถ้าคุณประมวลผลมันได้ไม่ทัน คุณก็จะ scalping ได้ไม่ดีนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้นี้ถ้ามันขึ้นมาแล้ว ที พี ตัวเองปิดไปได้ก็ปิด แต่สุดท้ายคุณจะผิดจังหวะหรือเปล่า สมมุติว่ามันอยู่ในช่วงกราฟมันกำลังจะขึ้นพอดี จากการที่ time frame เอช วัน กดตัวลงมาเคลียร์คน follow buy แล้วยกตัวกลับขึ้นไปนะครับ พร้อมเบรกแล้วคุณไปปิดจะเกิดอะไรขึ้นกับ logic ชุดนี้ ฟังดีๆนะ กลับมาที่ผม คุณ buy แล้วไม้ buy คุณมันมีปัญหา เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะ พอมันขึ้นมาปิดได้ คุณจะ buy อีกไหม คุณไม่ buy แล้ว สุดท้ายพอมันขึ้น คุณดันจะไป follow buy อีก เพราะว่าคุณมีอคติกับไม้ buy นี้แล้วไงล่ะ จริงไหม เหมือน sell แล้วโดนลากมา คุณปิด sell ได้ คุณจะออก sell อีกไหม คุณก็จะไม่ออก sell อีก เพราะคุณเพิ่งรอดจาก sell มา คุณเลยจะเปลี่ยนไปเป็น buy แทน แต่สุดท้ายถ้าคุณ buy ไม่ได้ คุณก็จะ follow sell นี่คือเหตุผลว่าทำไมจังหวะในการเล่นถึงมีปัญหา ถามว่าไม้ buy เป็นไม้ที่ไม่ดีหรอ ไม่ใช่ แต่คุณ buy ในจุดที่ไม่ดี แต่พอคุณแก้ไม้ buy ได้เสร็จ คุณคิดว่าไม้ buy เนี่ยคุณเพิ่งแก้เสร็จ คุณเลยเปลี่ยนฝั่งไปเล่นฝั่ง sell แบบนี้คือ logic คุณผิดแล้วเห็นไหม ฝั่ง buy คุณออกถูกด้านแล้ว แต่คุณออกผิดที่ พอคุณคุณแก้ buy ได้เสร็จปั๊บคุณหยุด buy ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าคุณออก sell อยู่ แล้วคุณโดนลากคุณแก้ sell ได้แล้วคุณจะหยุด sell คุณออก buy อยู่ คุณแก้ buy ได้แล้วคุณจะออก buy เออเออไปออกฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นแบบนั้นอย่าเล่น น้ำเงินแดงชัดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกคุณว่า การที่ไม้ buy คุณไม่ดี ไม่ใช่ว่ามันไม่ถูกทาง การที่ไม้ sell คุณไม่ดี ไม่ใช่ว่ามันไม่ถูกทาง แค่มันผิดที่ ผิดตำแหน่ง ไม่ได้แปลว่ามันผิดทั้งหมด ตอนนี้เราต้องการไม้ buy เนี่ย แต่เราโดนลาก buy อยู่ เราก็แค่รอให้มันลงไปถึงจุดที่เราจะได้ไม้ buy ที่ดี ที่เราอยากจะได้ สุดท้ายแล้วเราได้ไม้ buy มาแล้วไป cut buy ได้ แล้วเราเปลี่ยนไป sell หรอ ไม่ใช่ sell limit เราก็จะวางอยู่ที่เดิม buy limit เราก็ยังวางอยู่ที่เดิม เราแค่จะไปออกไม้ buy ไม้ที่หนึ่งได้ในจุดที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณต้อง remind ตัวเองก่อนว่า ฉันจะเล่นออเดอร์ฝั่ง buy ด้วยเหตุผลอะไร ฉันจะเล่นออเดอร์ฝั่ง sell ด้วยเหตุผลอะไร นั่นคือสิ่งที่ผมบอกให้คุณอ่านเทรนตั้งแต่แรก แล้วเวลาคุณ scalping คุณจะรู้ว่าคุณตามเทรนหรือคุณสวนเทรนคนส่วนใหญ่ พอเวลาปิด sell ปั๊บ ไปเปิด buy เปิดปิด buy ปุ๊บ ไปไปไปเปิด sell อันนี้แหละ ที่ผมกำลังจะบอกว่า logic ของพวกเราอ่ะโดนตลาดหลอกล่อแบบนี้เลยก็คือ buy โดนลาก ออกไม้ buy ใหม่ แก้ไม้ buy ได้ sideway สักพัก sell ดีกว่า เพราะอะไร เพราะเราสั่งตัวเองว่าเมื่อกี้กู buy แล้วกูมีปัญหา กูเลยต้องเปลี่ยนเป็น sell เมื่อกี้กู sell แล้วกูมีปัญหา กูเลยต้องเปลี่ยนเป็น buy นี่คือ logic mindset ที่เป็นปกติ เป็นปกติมากเลย มันเป็นจิตวิทยาที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วนะครับ คุณทำแบบนี้แล้วคุณเคยถูกลงโทษ คุณเลยไม่ทำอีก บทลงโทษนี้คืออะไร การต้องรอคอยเวลากว่ากราฟจะวิ่งไปแก้ไขได้ พอคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับปัญหานี้มานานเกินไปแล้ว คุณก็เลยจะไม่ไปทำแบบนั้นอีก เพราะคุณกลัวจะถูกลงโทษ โดยการถูกเวลาทรมานคุณไปแบบนี้ คุณก็เลยเปลี่ยนฝั่ง สุดท้ายคุณจะไม่ถูกจังหวะสักที กลายเป็นพอคุณถูกกดดันด้วยฝั่ง buy หนักๆ คุณก็แก้ buy เสร็จคุณก็เปลี่ยนไป sell เลย พอคุณแก้ sell เสร็จคุณก็เปลี่ยนไป buy เลย อันเนี้ยคือ logic mindset ที่มนุษย์ส่วนใหญ่โดนตลาดทรมานด้วยเงื่อนไขของเวลา ด้วย pattern price action ที่เราเห็น ด้วยการวิ่งแรงต่างๆ ทุกทุกอย่างที่เกิดในกราฟ สุดท้ายกลายเป็นว่าเราเนี่ยแหละเอาใจเราอะไปใส่อยู่ในกราฟ แต่ไม่ได้เอาความรู้หรือสติปัญญาลงไปใส่ไว้ทำให้เราเกิดความผิดพลาดได้ เมื่อมนุษย์ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล นะครับ และทฤษฎีนี้ถูกออกแบบมาเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับ logic และ mindset โดยเฉพาะ ผมเลยจะต้องมาเฉลยให้คุณฟังว่า เวลาคุณมีปัญหากับไม้ buy ไม่ได้แปลว่าไม้ buy มันผิดทางนะ แต่คุณ buy ผิดที่ เวลาคุณมีปัญหากับไม้ sell ก็ไม่ได้แปลว่าไม้ sell คุณผิดทางนะ แต่คุณ sell ผิดที่ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถเห็นแล้วว่าคุณ sell ทั้งผิดที่และผิดทาง คุณ buy ทั้งผิดที่และผิดทาง คุณหาจุดในการแก้ไขออเดอร์ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นคุณพักจิตใจคุณดีๆ แล้วก็ค่อยกลับไปอ่านใหม่ว่าคุณควรจะทำอะไรในกราฟชุดนี้ ลบทิ้งให้หมดเลย pending sell pending buy ลบทิ้งให้หมด แล้วคิดใหม่ หรือมาฟังผมอ่านกราฟอาทิตย์ละครั้งหนึ่ง แล้วมาเข้าใจใหม่ คือกำลังจะบอกว่าไม่ไหวอย่าฝืน เพราะผมเข้าใจดีว่าพวกคุณยังไม่ได้ฝึกมาหนักขนาดที่เรียกว่า จบปัญหาเสร็จแล้วเล่นต่อได้เลยเหมือนมันไม่เคยเกิดปัญหาขึ้น ผมยกตัวอย่าง คุณขับรถเร็วมาตลอดชีวิต ไม่เคยรถชน วันหนึ่งรถคุณชนขึ้นมา คุณจะกล้าขับรถเร็วในวันต่อมาไหม ไม่กล้า แบบเดียวกันเลย อันนี้คืออุบัติเหตุ ระดับความสะเทือนจิตใจเท่ากันเลย เสียเงิน เหมือนกัน ขับรถไปชน ไม่ตาย ถือว่ารอด ออกออเดอร์ ไม่ตายพอแตก เสียเงินค่าซ่อมรถเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ซื้อประกันเอาไว้ คุณจะกล้าขับรถเร็วทันทีเลยไหมในวันต่อไป เพื่อนคุณจะกล้าให้คุณยืมรถไปขับไหม นึกออกไหม เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกพวกคุณว่า นี่คืออุบัติเหตุทางจิตใจทางระบบความคิดของมนุษย์ ที่ตลาดเล่นกับใจของเราความคิดของเรา อย่างแยบยล โดยที่คุณไม่รู้ว่าการที่คุณถูกลากไปเรื่อยๆเนี่ย ทางความคิดคุณอาจจะรู้สึกว่าทนได้ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ แล้วมันลากคุณไปสมมติอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนเลยสิบวัน อยู่ที่เดิม แล้วคุณโดนลากแบบเนี้ยไปเรื่อยๆสิบวัน คุณจะเริ่มรู้สึกชินชา หลังจากนั้นคุณจะลืมไปหมดเลยว่าสิบวันที่แล้วคุณอ่านกราฟอะไรไว้ เหมือนที่เอาง่ายๆแค่ตอนนี้เลยอะผมถามคุณว่าเราอ่านไว้ใช่ไหมว่าเราจะ sell แต่เรายัง sell ตรงนี้ไม่ได้ เราเลย buy เพราะเราจะ sell ข้างบนเราไม่ sell ตรงนี้ แต่พอเรา buy ตรงนี้แล้วเราโดนลากปุ๊บเราลืมไปแล้ว ว่าเราจะ sell เนี่ยแหละ คือสิ่งที่จะบอก เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเป็นคุณตอนนี้อยู่บ้านเนี่ย คุณกด buy ไปแล้วตรงนี้เชื่อผมดิ คุณโดนลาก buy อยู่หนึ่งไม้ตอนนี้ คุณตอนนี้คุณ buy แล้ว เนี่ยสามสี่ร้อยจุดห้าร้อยจุดเนี่ยคุณ buy แล้ว จริงไม่จริง จริงไหมครับ ยกตัวอย่างมาเห็นภาพเลยครับ Time Frame Day หนึ่ง มองลง ทำไมอาจารย์มองขึ้นครับ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวว่ากัน ถ้ารักอาจารย์ต้องช่วยกันแชร์ด้วยนะ เราแชร์ สามสิบ กลุ่มเลย สามสิบสาม กลุ่มเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย นะฮะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าคุณติด buy อยู่คุณ buy แล้วใช่ไหม อ่ะ ตอบผมหน่อย ใช่ไหมครับ จริงค่ะ จริงครับ อ่า จริงครับ อ่า จริงครับ เออ เห็นเปล่า แต่ผมอะไม่ buy เพราะอะไรครับ เพราะว่าไม่ได้จะ buy ตั้งแต่แรก เพราะ buy คือการ follow buy ที่ time frame เอช โฟร์ แล้วผมเทรดแต่ time frame เอช โฟร์ ผมจะ follow buy หาอะไรล่ะ แม้แต่จุดที่ buy limit ไม้ต่อไปที่ สองศูนย์สองแปด เนี่ย ผมก็ไม่ชัวร์ด้วยซ้ำว่ามันจะเด้งกลับมาได้หรือเปล่า เพราะอะไร เพราะว่าแท่งนี้มันยังไม่จบ แล้วผมบอกพวกคุณว่า เฮ้ย แท่งเนี้ยมันมีสิทธิ์กลับไปแดงเลยด้วยซ้ำ อันนี้เข้าใจยังว่าทำไมถึงไม่ให้อ่านแท่งปัจจุบันว่าเป็นแนวรับแนวต้านแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าแท่งปัจจุบันยังไม่จบ คุณจะไปอ่านว่ามันเป็นรับเป็นต้านไม่ได้ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ ถ้าแท่งปัจจุบันมันยังไม่จบ คุณจะไปอ่านว่ามันเป็นแนวรับแนวต้านไม่ได้ คุณต้องเริ่มอ่านจากแท่งที่มันจบไปแล้วเท่านั้น แท่งปัจจุบันเราจะไม่นับ priceaction จะเกิดขึ้น ผมให้คุณจดไปแล้วเรียนไปแล้วก็คือจากแท่งที่จบไปแล้ว ส่วนแท่งปัจจุบันเราเรียกว่า bar action ก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในแท่งนั้นเลย เพราะฉะนั้นแท่งนี้จะจบยังไงก็ยังไม่รู้ ไม่มีใครรู้ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จงรู้เอาไว้ว่า เรามา buy หนึ่งออเดอร์เนี้ย เพราะอะไร เพราะตอนแรกเราคิดว่าไอเนี้ยจะกลายเป็นรับแล้ว คิดว่าไม่น่าลงมาไหวหรอก โอ้โห จะลงมายังไงล่ะ ตั้งพันจุด โดนลากพันจุดเลย สมมตินะ แล้วเราอ่านว่าไอ้นี่คือแนวรับ เราเลยมา buy ที่ไส้นี้ไง ซึ่งในความเป็นจริงไส้นี้ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ เพราะแท่งนี้ยังไม่จบ เข้าใจยัง เข้าใจยัง ถ้าเรามองตรงนี้เป็นแนวรับ เราจึงมองตรงนี้เป็น supply แต่ในความเป็นจริง ถ้าแท่งนี้มันไม่ได้เป็นแนวรับล่ะ supply มันก็จะไปอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ซึ่ง supply ตรงนี้ก็ไปเจอรับนี้อีก เจอรับนี้อีก สุดท้ายก็ต้องมาเล่นตรงนี้ พอมาเล่นตรงนี้ก็ไปเป็นรับของ เอช วัน อีก สุดท้ายเลยต้องมาเล่นตรงนี้ไง แล้วก็ไปตอบว่าท้ายที่สุดเรารู้ว่าจะขึ้น ทำไมเราไม่ buy ขึ้นไป เห็นภาพยัง เห็นภาพยังว่าทำไมเราไม่ buy ขึ้นไป เพราะเราไม่รู้ไงว่ามันจะลงมาก่อนไหม หรือมันจะขึ้นไปเลย เราจึงวาง sell limit buy limit ไว้ด้วยเหตุผลดังนี้ เคลียร์ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้สภาพแวดล้อมหรือบุคคลต่างๆ หรืออะไรต่างๆ มันทำให้ logic mindset ของคุณมันพังไป นะครับ เพราะจะไม่มีใครทำร้ายคุณได้เลยนะครับ นอกจากตัวคุณเอง ถ้า logic mindset ของคุณดี คุณก็จะสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัย คำว่าอยู่รอดเนี่ยคือโหมันต้องผ่าน กรรมวิธีเยอะนะ จนปลอดภัยได้ก็ต้องต้องแก้ปัญหาจนผ่านพ้นน่ะ อยู่รอดได้ปลอดภัยได้กลับไปอยู่รอดใหม่ปลอดภัยใหม่อยู่แค่เนี้ยกว่าจะข้ามไปทำกำไรได้ ทำกำไรเสร็จต้องกลับไปปลอดภัยกลับปลอดภัยเสร็จปั๊บถูกกลับไปอยู่เลเวลอยู่รอดใหม่ก่อนแล้วค่อยมาปลอดภัยทำกำไรใหม่สุดท้ายกว่าจะได้ไปใช้ชีวิตอ่ะโอ้โหคุณมันอยู่ loop อยู่รอดอยู่รอดอยู่รอดปลอดภัยแล้วเว้ยปลอดภัยแล้วเว้ยกลับไปเอาตัวรอดเอาตัวรอดเอาตัวรอดกลับไปปลอดภัยแล้วปลอดภัยปลอดภัยกำไรแล้วกำไรจะถอนกลับไปอยู่รอดใหม่ แล้วสุดท้ายโอ้อยู่อยู่รอดปลอดภัยทำกำไรเออได้ได้ได้ใช้ชีวิตแล้ว เข้าใจปะกว่าคุณจะไปถึงบันไดขั้นใช้ชีวิตอะ แต่ถ้าคุณได้ใช้ชีวิตแล้วอะคุณก็ต้องไปเริ่มอยู่รอดปลอดภัยในกำไรใช้ชีวิตใหม่นั่นแหละ แค่มันจะเร็วขึ้นบันไดคุณสร้างเสร็จแล้วมันก็จะสามารถเดินได้ถนนสร้างเสร็จแล้วคุณก็จะขับรถไปก็ได้ นะครับ วางทางเดินให้ดีก่อน ไม่ใช่ อยากจะเดินก็เดินแม่งมั่วๆเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับท้ายที่สุดแล้ว ถ้าคุณสร้างทางเดินไว้ไม่ดีสุดท้ายคุณก็ต้องเจ็บ บาดเจ็บ นะครับอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะฮะ